โอเคนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิป ตอนนี้ผมได้สร้างกลุ่ม Discord ของตัวเองมาแล้วนะครับ กลุ่มนี้มีไว้เพื่อให้ทุกคนนะครับผมมาพูดคุยหรือแลกรถซื้อขายรถอะไรกันได้นะครับผม
และบางทีผมก็นำมาแจกรถด้วยนะครับผม มีแต่รถดีๆอ่ะ
สำหรับคนที่อยากเข้าเนี่ยผมสามารถกดลิงก์ได้คลิปนี้ได้เลย โอเคไม่เป็นการเสียเวลาไปดูคลิปกันเลยเลยชุบ
โอเคนะผมกลับมาช่องมีสุดท้ายผมเติร์แล้ววันนี้อยู่ในเกม Car Parking เช่นเดิม แล้ววันนี้อยู่กับ หัวละแคน <coughs> เสียงไปเลย <coughs> วันนี้ครับผมเราอยู่กับลูกครึ่ง เอ้า มาได้ไงใน Google อยู่กับลูกครึ่งเอ็กเป็น Aventador SVJ นะครับผม แล้วก็ Huracan STO ซึ่ง <laughs> ผมเอามาแบบผสมมั่วๆเลยนี่ครับผม ซึ่งผลออกมาก็ได้ก็คือ ไม่รู้เท่เปล่านะสำหรับทุกคนคิดว่าเท่ไหม คอมเมนต์มาหน่อย <laughs> คือตอนนี้ผมคิดว่าฉากหลังเท่นะ ดู อย่างเท่อะ แต่ปกคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเอาแมคลาเรนมานะครับผม เออช่างมันเถอะนะ <laughs> วันนี้ผมก็จะทำคอนเทนต์ 5สถานที่ลับนะครับผมใน map City 1 ของ Car Parking เช่นเดิมนะครับผม เช่นเดิมอะไร โอเคเนี่ยผมมาเริ่มด้วยวิธีแรกกันเลย เอ้ยไม่ใช่วิธีแรก จุดลับที่แรกเนี่ยผม ให้ทุกคนมาครับผมมาตรงนี้ โอเค ตอนนั้นผมไปดูในคอมเมนต์มาเนี่ยผมบอกว่าให้ผมปรับภาพต่ำลงนิดนึงเนี่ยผมเพราะว่าตอนนั้น มันก็ lag อยู่นะ ผมคิดว่า lag นะ แต่จริงๆพอเข้าแบบโปรแกรมตัดต่อ ที่เป็นแบบแอปตัดต่อเนี่ยผมคือมันจะ lag เพิ่มขึ้นไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่จริงๆตอนที่ผมเล่นคือมันไม่ค่อย lag นะครับผม แต่พอเข้าโปรแกรมตัดต่อแล้วมันแบบเหมือน frame rate มันตกอะแต่ผมก็ปรับเป็นแบบ 60 fps เลยนะ แต่มันก็ตกอยู่ดี แต่ก็ช่างมันเถอะ <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะกระตุกหรือเปล่า โอเคเนี่ยผมไปดูกันเลย ทีแรกไอ้จุดลับแรกเนี่ยผมให้ทุกคนเนี่ยผมมาตรงสนามบินตรงนี้เลย พุยเกือบ ให้ทุกคนเนี่ยผมมาตรงนี้สนามบิน แล้วก็ลงไปเนี่ยผม นี่ทุกคน เอาจริงหลายคนก็น่าจะรู้เลยนะครับผม แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ นี่ ซึ่งอุโมงค์นี้เนี่ยผมมันจะไปเชื่อมกับตรงไหนอะ มีสนามบินแล้วก็ จำไม่ได้ เดี๋ยวไปดู โอเคเนี่ยผมตอนนี้ผมก็มาโผล่ตรงนี้แล้วเนี่ย ซึ่งผมก็ตัดไปนี่ผม เพราะว่า ถ้าอยากดูแบบว่าเอาจริงทุกคนก็สามารถไปดูได้เลยนะ แบบเข้าเกมแล้วก็ไปดูได้เลย แต่รู้ว่าคนที่แบบ ไม่เคยดูคลิปนี้ของผมก็สามารถไปดูได้นะ ดู นี่ผมตอนนี้ลุง Lamborghini Huracan STO Lamborghini Aventador SVJ ผมก็ติดค้างแงกอยู่ตรงนี้นะผม โหลดต่ำอย่างเงี้ยเอาจริงผมคิดว่าระดับตรงนี้น่าจะเป็นระดับกลางนะ โหลดกลางนะครับผมมีมาโหลดกลางช่างมันเถอะนะโอเคเนี่ยผมไปดูจุดลับต่อไปกันเลย โอเคเนี่ยผมตอนนี้ก็มาจุดลับที่2แล้วนี่นะผมจุดลับที่2ไอพี่มันอร่อยไหมมันสีม่วงๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะโอเคตอนนี้น่าจะ โอเคตอนนี้ก็ตุกแหละเห็นผลแล้ว ชื่อประมาณนี้แล้วกัน นี่นะผม เข้ามาเนี่ยผม มาคนเดิมสงสัยแบบเอ้า มันก็อยู่ตรงนี้ผมก็รู้แล้วเนี่ยใต้ดินเนี่ยผมเคยมาบ่อยไม่ใช่นะครับผมให้ทุกคนมาตรงนี้เอาจริงจุดลับนี้ มันก็มานานแล้วเนี่ยผมแต่ GM ก็ยังไม่แก้น่าจะแบบว่าเป็นกิมมิคของเกมเลยเนี่ยผมให้ทุกคนเนี่ยผมมาแถวเนี้ย ลงมาแล้วก็เลี้ยว ตรงมาเรื่อยๆเนี่ยผมจนเกือบชิดกำแพงแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาแล้วก็มาชิดกำแพงตรงนี้แล้วกดลงนะครับผม นี่ มันจะเป็นแบบที่เก็บสติกเกอร์เนี่ยผมสติกเกอร์น่าจะแทบทั้งหมดของในเกมเลย เอาจริงบางอันมันก็ไม่มีเนี่ยผม นี่ ซึ่งอันนี้ผมก็เคยเห็นนะมันอยู่แบบตอนหน้าเริ่มเกมแบบเก่าๆเลยเนี่ย นี่ ด้านนี้ก็มีอ้าวหายไปไหนอะเอ้า หาย ตอนนั้นผมเห็นแบบว่าสี่เหลี่ยมไม่ใช่เหรอ นี่ก็มีเนี่ยผม แบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลนนู่นเลนนี่ นี่ก็มี ท่อน้ำเนี่ยผมพวกรอย ประมาณนี้เนี่ยผม นี่ ซึ่งข้างล่างตรงนี้เนี่ยผมก็เห็นเป็นอุโมงค์นี่ผมเป็นอุโมงค์แบบ อุโมงค์ที่แบบที่แรกนะครับผม นี่เนี่ยผม ข้างล่างมันก็เป็นหินหินอย่างเงี้ยนะ ซึ่งอันนี้ก็เห็นแมปแทบทุกแมปเลยนะครับผม โอเคเนี่ยผมไปดูจุดลับที่3กันเลยตัวตึกแล้วทุกคนผมลืมบอกคือ มันจะวาร์ปกลับรถไม่ได้นะทุกคนต้องออกแล้วเข้าใหม่ โอเคนะผมตอนนี้ผมก็ถึงจุดลับที่3แล้วเอาจริงตรงนี้ก็แทบไม่ใช่จุดลับเลยผมมาอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งหลายคนผมคิดว่าน่าจะไม่เคยมาเลยเนี่ยผมหลายคนแบบหลายคนมากๆอ่ะคือตรงนี้มันสามารถเข้าไปได้นะเพราะว่าเพิ่งอัปเดตใหม่มั้ง หรือมันมานานแล้วไม่รู้ <laughs> แต่ตอนนั้นผมก็เคยเข้ามาแบบตอนเวอร์ชันเก่าๆอยู่นะผมว่า นี่ คือมันจะอยู่ตรงนี้นะผมเอาแป๊บนึง ชึบโอเค นี่นะผม มาอยู่ใกล้ๆร้านซ่อมรถนะนี่ ให้ทุกคนเนี่ยผมมาไปตรงซ่อมรถแนวผมตรงเนี้ย ชึบแล้วก็เลี้ยวซ้ายมานิดนึงเนี่ยผมเป็นทางผ่านตรง ทางผ่านก่อนเอ้ยนั่นน่ะซ่อมรถซ่อมยางเนี่ยผมข้างบนเนี่ย โอเคเนี่ยผมไปดูจุดลับต่อไปกันเลย โอเคนะผมตอนนี้ผมก็มาถึงจุดลับที่ต่อมาแล้ว นี่ ทุกคนเนี่ยผมมาตรงเนี้ย ไปตรงนี้โอเคไปได้แต่มันก็ข้ามไปไม่ได้อยู่ดี เฮ้ย นึงเอาจริงทุกคนสามารถเหินจากตรงนั้นได้นะผมเคยทำอยู่นะ แต่แลมโบน่าจะทำไม่ได้มันโหลดต่ำมาโหลดเตี้ยๆเลย ดูก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวลองดู เชือก ไม่ได้ดู โอเคทุกคนไม่ได้นะเอาจริงถ้าแบบว่าเอาพวก โหลดสูงมาน่าจะได้อยู่ เชือก มาทางนี้ก็ได้ เอาจริงไปกับทางตรงนั้นที่ผมบอกตอนแรกก็น่าจะได้แหละมาให้มันยากทำไมก็ไม่รู้ ชืบ นี่เนี่ยผมให้ทุกคนเข้ามาตรงตึกเนี่ย นี่เนี่ยผมมันจะมีแบบเนี้ย ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นกิมมิคอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผม ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาได้นะซึ่งตรงนี้มันจะเป็นแบบที่เก็บกล่องเขียวนะครับผม เวอร์ชันเก่ามันจะไม่มีตึกตรงนี้แต่เวอร์ชันใหม่มันมา เลยแบบไอ้นั่นอ่ะ มันเปลี่ยนไปแทบทั้งเมืองมันเปลี่ยนไปทั้งเมืองเมืองหนึ่งเลยแหละใช่ มันเลยแบบเอากล่องเขียวมาไว้แถวเนี้ย ไม่รู้แถวไหนนะแถวนี้นี่แหละนะครับผม น่าจะประมาณตรงนี้แหละนะครับผม หรือไม่ก็อยู่ตรงตึกเนี้ย ก็ลองเข้ามาหาดูนะครับผม โอเคเนี่ยผมไปดูวิธีต่อไปกันเลย โอเคเนี่ยผมที่ต่อมา เอาจริงหลายคนก็น่าจะรู้แหละ <laughs> เอาจริงถ้าใครแบบผู้เล่นเก่าๆแล้วแบบดูใน YouTube หาดูเนี่ยผมก็น่าจะรู้เยอะอยู่พอสมควรเลยพวกอย่างเงี้ย เอาแบบนี้ เอาหาเกียร์อาร์ไม่เจอนี่ นี่นะผมตรงนี้ มันจะเป็นที่โล่งๆนะ ตรงนี้ผมก็ชอบมาแบบ ฝึกดิฟรถนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม มันฝึกดิฟอะไรมาเนี่ยผม น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับผม โอเคเนี่ยผมสำหรับคลิปนี้งั้นนำเพียงเท่านี้เนี่ยผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นี่ครับผม เดี๋ยวมาขอปิดแบบเท่ๆสวยๆอ่ะ ปิดแบบเหินแล้วกัน ฟืบ ไม่นะ โอ้โห ไม่ได้ ผมก็อาจจะแบบดิไปดีแล้วหล่นแล้วก็เลี้ยวแบบเท่ๆเออช่างมันเถอะ โอเคนะผมเซนพีนี้ก็ในเพียงเท่านี้แหละ พูดไปหลายรอบแล้ว
Will you
See you.
remember me? Will you remember? Do you remember me? Mm-hmm. I think that was it.